เขาอยากปกป้องดูแลอยู่เคียงข้างคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Moon พลังงานของคนราศีมีน The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุดิน ราศีมีนนะคะ หนักแน่นมั่นคงจริงใจ เห็นใจ ใจดีขี้สงสาร เป็นคนจิตใจดีนะคะ ทำงานเก่ง ดูแลตัวเองได้ดี ดูแลคนรัก ดูแลครอบครัวได้ดีด้วยนะคะ เรื่องราวที่ผ่านมา ความรัก ความสัมพันธ์ มีปัญหา มีประเด็น มีความเจ็บปวด มีความเสียใจ มีน้ำตา มีความทุกข์ มีความกังวล ว้าวุ่นใจนะคะ เป็นคนเก่งหนักแน่นมั่นคง จริงจังจริงใจนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหา มีประเด็น ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่อยากปกป้องดูแลคุณกันบ้าง เขาจะเป็นใคร คนที่อยากปกป้อง อยากดูแลคุณนะคะ อยู่เคียงข้างคุณ เขาคือใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุลกุม หนึ่งไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน หนึ่งเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน หกดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดิน เป็นคนใจดี มีเสน่ห์ อารมณ์ดีนะคะ มองโลกในแง่ดี มีกำลังใจที่ดี แต่อย่าให้โมโห อย่าให้ดุ อย่าให้หงุดหงิด เพราะพลังงานของคนคนนี้ ยิ้มหวานๆ เป็นคนที่เหมือนกับมองโลกในแง่ดีอะไรก็ได้ แต่ถึงเวลาที่ไม่ได้ดั่งใจขึ้นมา ถึงเวลาที่จะระเบิดอารมณ์ขึ้นมาก็คือคาดเดาอารมณ์ยากเหมือนกันนั่นเองนะคะ ปกติอาจจะไม่ใช่คนขี้โมโหก็ได้นะคะ เป็นคนที่อะไรก็ได้ ไม่ใช่คนเรื่องมาก ไม่ใช่คนจู้จี้จุกจิก ไม่ใช่คนใจร้อน แต่อย่าให้ร้อนขึ้นมา เพราะคนคนนี้เวลาร้อนขึ้นมาก็คือระเบิดเลยนั่นเองนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบสะสม ชอบเก็บ เก็บ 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 พอถึงเวลาที่จะระเบิดออกมาก็คือตูมเดียวเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วทำไมคนคนนี้เขาถึงอยากปกป้องอยากดูแลคุณนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะอะไรคนคนนี้เขาถึงอยากปกป้องอยากดูแลอยากอยู่เคียงข้างคุณ รู้ใจตัวเองนะคะ judgment ช่วงเวลาที่ผ่านมาบทเรียนบททดสอบ ชีวิตคู่ ความรัก การเรียนรู้การรู้จักคุณนั่นเองนะคะ ความทุกข์ความท้อ ความกังวล ความเป็นห่วงนะคะ ความผูกพันที่มีอยู่ในหัวใจ ความรัก ความจริงใจนะคะ ความชัดเจน ความเด็ดขาดนะคะ การตัดสินใจ การต่อสู้ การฝ่าฟันนะคะ ความรักที่มีอยู่ในหัวใจนะคะ หากว่าในความรักความสัมพันธ์ คุณมีเจ้าของหัวใจอยู่แล้วนะคะ คุณก็รักเขา เขาก็รักคุณ คุณก็หนักแน่นกับเขา เขาก็เป็นกำลังใจให้กับคุณ แต่ก็มีบางครั้งบางเรื่องราวที่การกระทำของเขา สิ่งที่เขาทำ อาจจะทำให้คุณเป็นกังวลว้าวุ่นใจหรือว่ารู้สึกเจ็บปวด อาจจะเป็นอารมณ์ของเขา คำพูดของเขา การตัดสินใจของเขาก็ได้ ที่ทำให้บางครั้งคุณก็รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกกังวลใจ รู้สึกว้าวุ่นใจ แต่พลังงานของคุณก็พร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะให้อภัยเขาเสมอนะคะ เพราะว่าคุณรักเขา คุณรักเขาไปแล้ว แล้วก็หากว่าเปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย ตัวเขาเองก็มีข้อดีที่มากมายเช่นกันนั่นเอง แม้ว่าในความรักความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้หวานไม่ได้ราบรื่น ในทุกเรื่องทุกราว มีบางสิ่งบางอย่างที่เห็นไม่ตรงกัน มีเรื่องราวที่ทะเลาะกันบ้าง มีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ก็พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะให้กำลังใจกันและกันนะคะ เขานั่นเองที่ อยากปกป้องอยากดูแลแล้วก็อยากจะอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงก็ตาม มีช่วงเวลาที่ดี มีช่วงเวลาที่แย่ มีช่วงเวลาของความเข้าใจไม่เข้าใจนะคะ ความทุกข์ความท้อ ไม่ว่าจะยังไงทุกอารมณ์ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ ก็ทำให้ความผูกพันในใจของคุณทั้งคู่หนักแน่นเหนียวแน่นแล้วก็ไม่คิดที่จะปล่อยมือจากกันอยู่แล้ว มีความรักมีความหวังดีมีความจริงใจให้กัน แม้จะทะเลาะกันก็เพราะว่าความจริงใจความหวังดี ความเป็นห่วงที่มีให้กันนั่นเองนะคะ แม้ว่าจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน ก็ยังคอยดูแลคอย support กันอยู่เสมอไม่ปล่อยมือจากกันไม่ทิ้งกันไป ความรักอาจจะไม่ราบรื่นมีปัญหาบ้าง แต่เขาก็พร้อมที่จะเคียงข้างไปกับคุณนะคะ